4 ราศีดวงดีทันทีไม่ต้องรอดาวย้าย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ดาวพฤหัสบดีที่กำลังจะย้ายมาให้โชคกับหลายราศี แต่มีอยู่เพียง4ราศีที่ไม่ต้องรอดาวพฤหัสบดีย้าย ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดในบรรดา 12 ราศีก่อนดาวพฤหัสบดีย้าย หากเพราะดาวพฤหัสบดีทับดวงของคุณอยู่ตอนนี้ เลยทำให้ชาวราศีเมษเป็นราศีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ดาวพฤหัสบดีเปรียบเสมือนดาวนำโชค เป็นดาวที่นำแสงความสำเร็จมาให้คุณโดยตรง เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเงิน ถ้าเริ่มต้นในช่วงนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน ถือว่าเป็นราศีที่ดวงรวยในตอนนี้ ดวงเด่นมากในเรื่องของการเงิน ในช่วงนี้คุณจะสามารถหาเงินได้มาก ชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสได้รายได้จากน้ำพักน้ำแรงเป็นกอบเป็นกำ แถมยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภอีกด้วย ถ้าในตอนนี้คุณคิดจะเป็นนายหน้าหรือซื้อมาขายไป หรือติดต่อกู้เงินจะมีโอกาสได้สูงมาก ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดวงชะตาชาวราศีตุลตอนนี้ถือว่าดี เป็นราศีที่ดวงมีโอกาสได้พบเจอกับความสุขสมหวังในชีวิต สิ่งดีๆจะเข้ามาในช่วงจังหวะก่อนที่ดาวพฤหัสบดีย้าย โอกาสดีๆจะทยอยเข้ามาในชีวิต แต่ทั้งนี้หากคุณไขว่คว้าจะยิ่งดี เพราะโอกาสเข้ามาในชีวิตก็จริง แต่ถ้าไม่ไขว่คว้าโอกาสก็จะผ่านไป เพราะฉะนั้นแนะนำให้คุณเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อโอกาสมาถึงจะได้คว้ามาครองได้ทันที ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ชาวราศีธนูเป็นราศีที่ดวงมีแนวโน้มว่าเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมาก ในช่วงนี้คุณจะติดต่องาน เสนองาน ขยายงาน ขยายกิจการให้ลุยได้เลย เพราะมีโอกาสสำเร็จสมหวังอย่างมาก หากทำงานประจำในช่วงนี้มีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่จะเมตตาเพราะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถจึงมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือได้ลูกค้าใหม่ๆในช่วงนี้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ